แนะนำร้านอาหารร้านดังนะครับ เปี๊ยกตำเสด็จลั่นทุ่งนะครับ ร้านดังปทุมธานีสามโคกนะครับนี่ บรรยากาศฟินๆนะครับ ตกแต่งร้านสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ลานจอดรถกว้างขวางนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ กิจกรรมฝาผนังสวยงามเลยทีเดียวนะครับ การตกแต่งร้านนะครับ ก็ที่จอดรถกว้างขวางนะครับ เปี๊ยกตำเสด็จลั่นทุ่งนะครับร้านดังนะครับนี่ร้านดังนะครับ ย่านปทุมธานีสามโคกนะครับย้ำอีกทีนะครับ ถือว่า feeling นะครับบรรยากาศนะครับ สุดยอดเลยนะครับ
เอาเบียร์มาก่อนนะ
ไม่ต้องห่วงนะครับหน้าฝนนะครับ หน้าฝน แดดร้อนนะครับ โต๊ะที่นั่งเพียงพอนะครับบรรยากาศฟินๆนะครับ อาหารมีหลากหลายเมนูนะครับ มุมเซลฟี่นะครับ มุมถ่ายรูปนะครับสวยๆงามๆนะครับบรรยากาศ ภายในร้านนะครับทางเข้านะครับก็เป็นสะพานนะครับ สะพานไม้เข้ามานะครับตรงนี้เป็นทางเข้านะครับก็มีป้าย เปี๊ยกตำเสด็จลั่นทุ่งนะครับพอเข้ามาข้างในนะครับจะเป็นลานจอดรถกว้างขวางนะครับ บรรยากาศฟินๆนะครับ ช่วงนี้ก็เป็น ช่วงเย็นนะครับบรรยากาศก็ ร่มรื่นได้ทีเดียวนะครับ ก็ ฝนพรำกำลังจะมานะครับ อาหารมากมายหลากหลายเมนูนะครับ นี่นะครับบรรยากาศนะครับ ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับ แนะนำเลยนะครับร้านนี้นะครับเปี๊ยกตำเสด็จลั่นทุ่งนะครับร้านดังย่านปทุมธานีนะครับ อาหารมากมายหลากหลายเมนูนะครับ บรรยากาศนะครับเห็นไหมครับริมคลองนะครับ นี่ครับเปี๊ยก ตำเสด็จลั่นทุ่งนะครับ ก็ จะมีในส่วนของ หลังคาอัตโนมัตินะครับกันแดดกันฝนนะครับ นี่ครับฝนมานะครับ ลงเม็ดประปรายนะครับนี่ครับกดรีโมทตัวเดียวนะครับ ครั้งเดียวรู้เรื่องนะครับ เครื่องบินบินผ่านนะครับ บินผ่านนะครับบรรยากาศค่อนข้างที่จะดีนะครับ พอดีเรามาได้จังหวะพอดีนะครับ ก็ ฝนกำลังลงเม็ดนะครับ ก็ อีกหนึ่ง unseen นะครับของ
พี่ก็บอก
ในส่วนของเปี๊ยก
แกนี่ไงแกทำนี่ไง
ตำเสด็จลั่นทุ่งนะครับ
ทับลูกค้าไง
ไปบริการลูกค้านะครับ ไว้รองรับลูกค้านะครับ แดดร้อนฝนตกนะครับ ดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับฝนตก แดดออก จะมีปัญหา ในการรับประทานอาหารหรือเปล่านะครับ อาหารมากมายหลากหลายเมนูนะครับนี่ครับฟินๆนะครับ
มาอู่ตอนหลังเราไม่มาเพราะอะไรป่ะ
ก็ วันนี้ก็อยู่สะดึกเลยนะครับบรรยากาศฝนพรำทั้งวันนะครับ
พอเราเข้ามาอู่ กินก่อนแล้วระหว่างมามันอันตราย
กับอาหารหลากหลายเมนูนะครับ
เราไม่ให้มา
ถือว่า
แต่เราคิดว่าให้เขามาอู่เนี่ยเราอ้างให้เขามาช่วย
อร่อยถูกปากเลยทีเดียวเชียวนะครับ
เพื่อจะได้ประวิงเวลาเย็นค่อยกิน ทีนี้พอเขากินก่อนมามันกลายเป็นเกลียดบอกกินไม่มา
วันนี้ก็ได้รับเกียรติจาก เจ้าที่นะครับนี่ครับ
มันอันตราย คือมาเนี่ยไม่โดนใครเอาเข้าเลย
หงุดหงิดแล้วไม่ได้แล้ว
ตั้มมอเตอร์เซอร์วิสนะครับนี่ครับร้านดังย่านปทุมนะครับหมูดังนะครับ
เช้าตั้งร้านตีสี่
แล้วก็
สุดท้ายแล้วก็เหมือนพี่ออสบอกไงรู้ป่ะ
เจ้าของร้านนะครับเปียกตำเสด็จลั่นทุ่งนะครับ
แม่เขา
บริการเป็นอย่างดีนะครับ
90
ขอบคุณมากครับ CP การช่างอยุธยานะครับ
กินเบียร์แม่ ตื่นมากินเลยมีน้ำมี
แนะนำเลยครับสวัสดีครับ